เดี๋ยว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  โอ้โห โอ้โห โอ้โหแม่คุณน่าสงสารเนาะ โอ้ชะนีนี่ มีกี่ชนิดเนี่ย
ชะนีก็มีอยู่สองจำพวก
มีพวกอะไรบ้าง
จำจำพวก
ไม่
เหรอ
จะลิ้นอ่อนแล้วล่ะ จำพวกอะไร
ลิ้นอ่อนเป็นปกติแล้ว
เมื่อวานสีงานมาแล้วเอา
จำพวกมันจำพวก จำพวกที่หนึ่ง
อะไรหรือ
ชะนีสาวสาว
จำพวกที่สอง
ชะนีกำพร้าผัว
ไม่ใช่กำชนีไม้เหรอ
ไปเรียกไม้แสลงใจญาติโยมเขา
น่าสงสารเขาเนาะ
เป็นไม้ผัวห่างเหินผัวทิ้งก็ช้ำใจอยู่แล้ว
อ้าว แล้วเกิดลูกตายเขาเรียกอะไรอะ
เอาลูกตายก็กำพร้าลูก
เมียตาย
กำพร้าเมีย
พ่อตาย
กำพร้าพ่อ
ผัวตาย
กำพร้าผัว
อืม
จริงไหม
เออไม่ใช่ไม้แล้วก็พาผัว
กำพร้าสิ
โอ้ จริงๆเดี๋ยวเออเออลืมไป
เออคนนี้ชะนีสาว
ลองยังไง
อ่ะ
ลอง
ก็ร้องอย่างเมื่อกี้
ลองยังไง อ๋ออ๋ออ๋ออันนี้ชะนียังไม่มีผัว
อ้าวคนนี้ชะนี
ชะนีไม่
ผัวห่างเหินเนี่ย
แต่ชะนีผัวห่างเหินชะนีผัวทิ้ง
อ่ะลองแบบนี้เลย
ไงไงไง
โอ้
โอ้ใจจะขาดเลยแม่คุณ โอ้ย ผัวไม่มีนี่ร้องลำบากเนอะ น่าสงสารแม่อยู่คนเดียวเนาะหงอยเหลือเกิน
เหงาไม่ใช่หน่อย เออ
หงอยมันไก่ เหงาเนาะคน
นี่ มัตตี
เป็นไม้นี่ลำบากใจนะ
เป็นไม้ลำบากที่พระองค์
โอ้แม่คุณ
นี่ดีนะทำเสียงชะนีอ่ะ
ทำไมอะ
เมื่อวานในที่วัดเจ้าของทำเสียงสุนัขนน
ทำได้ไหม
เอ้าได้นี่
เอ๊ะมีพรสวรรค์เนาะ
เออได้ครับ
ได้เหรอ
ครับ
แม่พูดเป็นคนเมืองจันทร์เลย
ทำไม่ได้ที่เสียงวรนุชน่ะ
เสียง โอ้ได้เราก็ได้ทุกเสียงเลย
ทุกเสียงเสียงเป็ดเสียงไก่เสียงนกกันได้หมด
เอ๊ะ เล่นเสียงสุนัขมาก่อนทำไม่ได้เดี๋ยวนี้ทำไม่ทำได้
อ่ะแล้วเข้าพรรษาเราเป็นเจ้าอาวาสนะ
ทำไง
เออเวลาเราเป็นเจ้าอาวาสตีสี่ต้องปลุกลูกวัดใช่ไหม
ลองตีละครั้ง
ตีละครั้งตีสี่
ตีตีนะ
อ่ะพระครู
ปัง
โอ้
ปัง
โอ้
ปัง
โอ้
โอ้โหหอนก็ไม่อยากตีละครั้งเลย
เนี่ย ถ้าหากว่าไปฉันข้าวแม่ครัวเช้านี้นะเสียงสุนัขจะดีกว่านี้อีก
แล้วเนี่ย
นี่ก็ฉันเขาเช้า
แล้วไม่ทำแล้วไม่แล้วไม่ทำมันหอนทำไมเนี่ย
อ้าวจะหอนทำไมเล่า
ทำไมอ่ะ
สังเกตดูหอระฆังแต่ละวัดสิ
ทำไมอ่ะ
ทำต่ำๆอะไรเล่า
โอ้มันต้องสูงสูงนี่เสียงเสียงมันจะได้ไปไกล
แล้วพระ ถ้าเราไม่อยากให้สุนัขมันหอนเราเป็นพระขึ้นไปตีระฆังก็ถกเขมรหรือใส่แพมเพิร์สเขาไว้
อ่ะ โอ้ เอ้า
เวลาอ้าวเวลาเราไม่ใส่แพมเพิร์สเราไม่ถกเขมรเวลาตีระฆังลูกระฆังมันแกว่งอ่ะ
หุ้ย
พอตีมั่งสุนัขมันมา โอ้โห
โอ้โหทำเหมือนจริง โอ้ยพอใจเนาะ โอ้แล้วแล้วโอ้
จึงบอกพระบอกเณรทุกองค์เวลาตีระฆังเนี่ย
ทำไม
ก็พยายาม ม้วนสบงถกเย็บบ่วงเข้าไว้
ต้องสำรวม
สำรวมเวลาตีระฆังอย่ายืนทางแข้งทางขา
โอ้
ระฆังมันห้อยอยู่อย่างเงี้ยนะ
โอ้ก็ใช่เอง
มันอยู่สูงเวลาเอื้อมตีเงี้ยเม่ง
อ๋อ
ลูกระฆังมันจะแกว่ง
โอ้โอ้
สุนัขมันสุนัขมันตกใจลูกระฆัง
โยมโยมก็คิดอะไรอยู่นะหัวเราะ
อ่ะคิดแต่ว่าที่ที่นี่ก็พออย่าไปคิดถึงสามงามนะ
เดี๋ยวเจอสากเหล็กเข้า
แหม สากสากไม้ตาลไม้มะพร้าวมันน่ากลัว
ชื่ออะไรน่ากลัวอยู่
พี่จิตรนี่ชื่อน่ากลัวเนาะ
สามงามนะ
อือ
สากเหล็กนะ
สากเหล็กไม่เท่าไรนะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าเจอสามง่ามหมอจะเย็บยังไงเนี่ย ทำแผลไม่ได้เลยล่ะ
โอ้ก็ขับรถที่ดีอย่าไปแหกโค้งแล้วกัน
เนาะ
เอาแล้วเนาะ
ครับเนี่ยมันเป็นเวรเป็นกรรม
โอ้เป็นกรรมที่วัชนีเนี่ย
ถูกสาปตั้งแต่จันทโครกแล้ว
ไม่ จันว่าทั้งทั้งเป็นผัวจันทโคลบเป็นเมียจันทโคลบมา ไปฆ่าผัวตายเอาดาบไปให้โจรมันแทงโคจันทโคลบตาย
จริงๆนะผมคิดคิดพยายามอ่านไปอ่านมาในความรู้สึกของแม่